สามเดือนเท่านั้น ศาลฎีกาตัดสินประหารชีวิตนายเฉลียวประทุมรสนายชิดสิงหเสนีและนายบุตรปัทมสรินจดหมายสารภาพผิดของนายตีศรีสุวรรณอดีตพยานปากเอก
วันหนึ่งนายตีกับพวกเนี่ยมาถวายสังฆทานหลวงพ่อก็ถามว่าโยม ถวายสังฆทานปรารภเรื่องอะไรปรารภเรื่องเฉลียวนายชิดนายบุตรถูกฆ่า ในฐานะเป็นอาชญากร ทำร้ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถ้าโยมก็ไปเกี่ยวข้องอย่างไร ผมไม่เป็นหน้าของ หลวงแพ้ววาลชนเวลานั้นเขาเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เขาก็มาบอกผมว่านะ ช่วยอธิบดีหน่อย พระพิจารณ์พลกิจ ช่วยไง ช่วยไปเบิกความในเรื่องคดีสวรรคต เบิกอย่างไร เบิกตามที่เขาต้องการให้เบิก แกก็รับเพราะเขาจะให้เงิน สองหมื่นแกก็ไปเบิกเบิกความว่าท่านปรีดีกับนายชิดนายเฉลียวนายบุตรมานั่งปรึกษากันที่บ้านพระยาสรยุทธสเรนี วางแผนเพื่อปลงพระชนในหลวงผมไปเบิกความครั้งนี้ไม่ใช่ความจริง เป็นความเท็จ ผมโกหก ตามตำรวจเขาขอร้อง แล้วสามคนก็ถูกประหาร ผมเสียใจมากถวายสังฆทานทีไรก็อุทิศให้เขาทั้งสามคนเขาถูกประหารเพราะพยานสำคัญคือผมเอง